เพราะฉะนั้นคุณก็เอาความเร็วของวัตถุลบด้วยความเร็วของผู้สังเกตนะครับ แล้วก็ต้องอยู่บนกรอบอ้างอิงเดียวกัน ในนี้เรามีข้อมูลของโลก เราก็เลยใช้โลกเป็นกรอบอ้างอิงแบบนี้นะครับ ตัวอย่าง สองจุดเจ็ด ก็จะเป็นกรณีเอ่อเป็นความเร็วสัมพัทธ์ในกรณีที่เป็น สอง มิติ ซึ่งเป็น สอง มิติแบบง่ายๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพอข้อต่อไปซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของบทเรียนนี้เนี่ยก็จะซับซ้อนขึ้นมานิดนึงเป็นการแก้ปัญหานะครับ ในกรณีของ สอง มิติเนี่ยหมายความว่าความเร็วของวัตถุก็จะอยู่บนเอ่อสองมิติก็คือแกน x กับแกน y การระบุทิศทางของความเร็วสัมพัทธ์เนี่ยเราก็ต้องใช้เวกเตอร์หนึ่งหน่วย ij นะตอนที่เป็น หนึ่ง มิติ เนื่องจากว่ามันเป็น หนึ่ง มิติ เราก็ใช้แค่เครื่องหมายบวกลบในการระบุทิศทางแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นไปตามพื้นฐานเวกเตอร์ที่ผมเน้นมาตลอดนะครับ ดูโจทย์กันนะ โจทย์บอกว่าเรามีรถยนต์ สอง คันครับกำลังแล่นเข้าหากันที่สี่แยก ซึ่งเป็นมุมฉากนะครับ ด้วยอัตราเร็ว สิบ เมตร per sec เท่ากันดังภาพกอไก่ ก็คือภาพด้านล่างเนี่ยก็คือภาพกอไก่นะครับอ่ะขยับลงมานิดนึง ก็คือเรามีรถยนต์คันที่หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแล่นมาทางด้านนี้นะ อัตราเร็ว สิบ เมตร per sec นะครับ รถยนต์คันที่สองแล่นมาทางขวานะครับ อัตราเร็ว สิบ เมตร per sec เหมือนกัน แต่ว่าเคลื่อนที่เข้าหากันในตรงสี่แยกที่เป็นมุมฉาก เพราะงั้นอยู่ในทิศที่อยู่บนระนาบสองมิตินะครับ โจทย์บอกว่าจงคำนวณความเร็วของรถยนต์คันที่หนึ่งครับ เมื่อพิจารณาจากรถยนต์คันที่สอง จะเห็นว่าคราวนี้แค่ต้องการให้คุณหาความเร็วของรถยนต์คันที่หนึ่งครับ เมื่อเทียบกับรถยนต์คันที่สองก็คือแค่นี้เองนะ อันนี้คือวัตถุ อันนี้คือกรอบอ้างอิงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือให้คุณหาความเร็วสัมพัทธ์ง่ายๆพื้นฐานนะครับ โอเค เริ่มต้นผมขอเอาลงไป ขอใช้รูปตามนี้เลย ขี้เกียจวาดใหม่นะครับ เนื่องจากว่าการเคลื่อนที่ของรถยนต์ทั้งสองคันเนี่ยอยู่บนระนาบสองมิติ เราก็จะกำหนด ระบบพิกัดเป็นระบบพิกัด x y ตามนี้นะครับ ให้แกน x ชี้ไปทางขวา แกน y ทิศชี้ขึ้นเป็นทิศบวกนะครับ แล้วก็ทำการเขียนความเร็วของแต่ละวัตถุในรูปเวกเตอร์ เริ่มต้นจากคันที่หนึ่งก่อน ผมขอเขียนมาตรงนี้แล้วกันนะครับ ความเร็วของรถยนต์คันที่หนึ่งมีขนาดเท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาทีอย่างนี้นะครับ และอยู่ในทิศมาทางด้านนี้ ทิศทางด้านนี้เป็นทิศไหน ก็คือทิศลบ y นะครับ ทิศชี้ขึ้นบวก y นะ ทิศมาทางด้านนี้ก็ลบ y ลบ y ใช้เวกเตอร์อะไร ก็คือเวกเตอร์ลบ j นะครับ ก็คือใส่อย่างนี้ ตามนี้นะครับ แค่นี้พื้นฐานของเรา ส่วนความเร็วของรถยนต์คันที่สอง ขอมาเขียนตรงนี้นะครับ ความเร็วของรถยนต์คันที่สอง นะครับ ก็จะมีขนาด สิบ เมตรต่ออ่ะห่างหน่อย สิบ เมตรต่อวินาทีเหมือนกัน ทิศไปทางขวามือ ทางขวามือก็จะเป็นทิศบวก x ก็ใช้เวกเตอร์บวก i ก็คือแบบนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ และเหมือนเดิมครับ จะเห็นได้ว่าการระบุความเร็วของรถยนต์ทั้งสองคันตรงนี้เนี่ยไม่ได้ระบุกรอบอ้างอิง เพราะงั้นจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือใช้โลกเป็นกรอบอ้างอิง เพราะงั้นถ้าคุณจะเขียนให้ชัดเจนตัวนี้ก็เขียนเป็นอย่างนี้นะครับ และตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ใช้โลกเป็นกรอบอ้างอิง แค่นี้เองครับ จากนั้นก็เป็นขั้นตอนตามปกติของเรา เริ่มเลยนะ เราต้องการความเร็วของรถยนต์คันที่หนึ่งเมื่อเทียบกับคันที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็เอาความเร็วของวัตถุลบด้วยความเร็วของผู้สังเกตนะครับ แล้วก็ต้องอยู่บนกรอบอ้างอิงเดียวกัน ในนี้เรามีข้อมูลของโลก เราก็เลยใช้โลกเป็นกรอบอ้างอิงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการแทนค่าได้เลย ตัว วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง ก็คือเท่ากับลบ สิบ เจ ก็แทนได้เลยนะครับ ทำเหมือนที่เราเคยทำมา ก็คือลบ สิบ เจ เครื่องหมายลบมีอยู่แล้วนะครับ วี สอง ก็คือบวก สิบ ไอ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นลบ สิบ เจ กับลบ สิบ ไอ คุณก็รวมกันไม่ได้นะ เพราะมันอยู่บนคนละแนวแกนกัน ก็จะเขียนทิ้งเอาไว้แบบนี้เลย ก็คือเอาตัว i ขึ้นหน้านะครับ ก็จะเป็นลบ สิบ ไอ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลบ สิบ เจ หน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาที อันนี้คือความเร็วของรถยนต์คันที่หนึ่ง เมื่อพิจารณาจากผู้สังเกตบนรถยนต์คันที่สอง คุณตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตอบแบบนี้เนี่ย คุณก็ต้องมาระบุตัวเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j ว่าอยู่ในทิศไหน เราก็จะใช้วิธีการที่ ทำการคำนวณนะครับ นะให้ชัดๆก็คือเขียนเป็นรูปของอัตราเร็วนะครับ ว่าตัวความเร็วตัวนี้มีอัตราเร็วเท่าไหร่อยู่ในทิศไหน อย่างนี้นะครับ ตามนี้ เพราะงั้นเริ่มต้นก็ผมวาดตัวเวกเตอร์ตรงนี้ให้ดูก่อนละกัน อ่ะเดี๋ยวนะครับ มันเวกเตอร์ไปทางลบทั้งคู่นะ เพราะฉะนั้นก็แบบนี้ละกัน อันนี้แกน y นะ อันนี้แกน x อันนี้จุดกำเนิดนะครับ เราก็จะมีเวกเตอร์ลบ สิบ ไอ ก็คือเท่ากับไปทางด้านนี้ สิบ เมตร per sec นะ ก็คือลบ i ก็คือไปทางทิศลบ x มีขนาดเท่ากับ สิบ ก็คืออันนี้ ส่วนนี้ก็คือลบ j นะครับ ก็คือทิศลบ y ขนาด สิบ เหมือนกัน ทิศลบ y ก็คือทิศนี้ มีขนาด สิบ เท่ากัน แล้วก็เวกเตอร์ที่เป็นผลรวมของเราก็จะเป็นเวกเตอร์ที่ ลากออกจากหางที่เดียวกันตามแนวเส้นทแยงมุม อันนี้ใช้วิธีของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ตัวนี้ก็คืออะไร ตัวนี้ก็คือความเร็ว วี หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากการหาขนาดของความเร็ว วี หนึ่ง สอง ก็ใช้พีทาโกรัสนะครับ ด้านนี้ สิบ ด้านนี้ สิบ เพราะงั้นตัวนี้ก็รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก็ สิบกำลังสองบวก สิบกำลังสอง ถอดรากก็จะได้ตัวนี้นะครับ ขอไปเขียนด้านขวามือเล็กๆตัวนี้นะ ขนาดนะ ผมเขียนเฉพาะขนาดนะครับ ก็คือเท่ากับ สิบกำลังส อง บวกด้วย สิบกำลังสองแล้วถอดรากครับนะคุณก็กดเครื่องคิดเลขได้เลยก็คือถ้าคุณจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ สิบรู้สอง กดเครื่องคิดเลขก็ได้ออกมาเท่ากับ สิบสี่ เมตร per sec นะครับเรียบร้อยได้ส่วนที่หนึ่งแล้ว เป็นขนาดของความเร็วสัมพัทธ์ที่เราต้องการทราบต่อไปทิศครับทีนี้การระบุทิศเนี่ยก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะระบุทิศไหนในที่นี้สมมุติว่าผมระบุเป็นทิศ ทำมุมกับแกนลบ x โดยเป็นมุมก้มลงมาอย่างนี้นะครับเป็นมุมเซตาเพราะฉะนั้นผมจะหามุมเซตานะตรงนี้ก็ใช้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้ก็จะใช้การพิจารณาจากค่าแทนโดยเป็นด้านนี้ก็คือสิบหารด้วยด้านนี้ก็คืออีกสิบหนึ่งก็จะเห็นว่าเป็นตัวเลขง่ายๆก็คืออย่างนี้แทนเซตา ก็จะเท่ากับด้านนี้นะครับสิบ หารด้วยด้านนี้สิบ ก็คือหนึ่งเพราะงั้นมุมเซตาก็คือมุมที่มีค่าแทนเท่ากับหนึ่งก็คือมุมสี่สิบห้าองศาครับแค่นี้เองอันนี้ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลข โอเคสรุปว่าเราก็ตอบแบบนี้นะครับเราก็ตอบว่าตัวความเร็วของรถยนต์คันที่หนึ่งเมื่อพิจารณาจากผู้สังเกตบนรถยนต์คันที่สองมีขนาดสิบสี่หรือมีอัตราเร็วนะสิบสี่เมตร per sec ในทิศทางมุมก้มอย่างนี้นะจากแกนลบ x เป็นมุมสี่สิบห้าองศาแบบนี้ก็ได้นะครับตามนี้ก็จะเรียบร้อยแค่นี้ก็เห็นว่า สำหรับตัวอย่างนี้ก็จะเป็นกรณีง่ายๆแต่ว่าเป็นกรณีสองมิติเพื่อให้คุณมองเห็นภาพว่าเราจะใช้สมการของความเร็วสัมพัทธ์ตรงเนี้ยนะครับในการหาความเร็วสัมพัทธ์ที่เราต้องการในกรณีสองมิติได้ยังไงนะครับก็จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรนะแค่แค่คุณเขียนสมการตัวความเร็วสัมพัทธ์ขึ้นมาได้ก็จะเนี่ยความเร็วสัมพัทธ์ตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นขั้นตอนทางเวกเตอร์ นะครับจะเห็นว่าเป็นขั้นตอนทางเวกเตอร์การระบุปริมาณเหล่านี้เนี่ยในรูปของเวกเตอร์ก็ไปไปตามพื้นฐานที่ผมทำให้ดูมาตลอดเวลานะครับ นะ จะเห็นได้ว่าพอเป็นสองมิติเราก็ใช้เวกเตอร์ i เวกเตอร์ j นะครับพอเป็นกรณีหนึ่งมิติเราไม่ต้องมานั่งระบุหรอกว่า ij เราก็แค่ใช้เครื่องหมายบวกลบแค่นี้เองก็พอนะครับเราใช้คณิตศาสตร์ตามความจำเป็นเท่านั้นนะครับพอได้ออกมาเป็นส่วนพวกนี้แล้วเนี่ยคุณก็จะพบว่าก็จะเป็นไปตามขั้นตอนที่ขั้นตอนมาตรฐานของเวกเตอร์ของเราเห็นไหมครับ งั้นอย่างที่ผมบอกว่า ออพอคุณขึ้นมาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยส่วนประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของเวกเตอร์เพราะเราต้องใช้อย่างเงี้ยตลอดไม่ได้ใช้แค่บทนี้นะเดี๋ยวบทต่อไปมันก็มีปริมาณเวกเตอร์มันก็จะเป็นเวกเตอร์ที่อยู่ในสองมิติสามมิติบ้างเงี้ยมันก็ต้องใช้ขั้นตอนทางเวกเตอร์แบบเนี้ยในการช่วยคำนวณนะครับเพราะงั้นคุณจะต้องดูบทที่หนึ่งนะผมเน้นนะดูบทที่หนึ่งแล้วก็ ดูวิดีโอที่ผมทำขึ้นใหม่ของบทที่หนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมี การปรับปรุงเนื้อหาแล้วก็มีส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยครบถ้วนนะครับแล้วก็ชัดเจนมากกว่าของเดิมซึ่งผมทำไว้เป็นสิบปีแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปที่ข้อสุดท้ายกันนะ